รายการคุณพระช่วยเป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ทั้งหมดนี้มีให้สดับรับชมวันนี้ขอรับ
สวัสดีครับ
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 เจอกันทุกวันอาทิตย์ครับผมตะวันโด่ง 10 โมงตรงกับคุณพระช่วยครับผม ช่วงแรกครับผม
ครับ
วัยรุ่นเรียนไทย
ครับ
ก็เลยถามอาร์มเมนูอะไรวะเนี่ย
เมนูนี้ต้องเป็นแบบเมนูโบราณโบราณ ร้านที่เขาทำมันเนี่ยต้องทำมานานเปิดมานานแล้ว
อะไรฮะ
ขนมจีบหมูโบราณ
โอ้โห
วันนี้วัยรุ่นเรียนไทยของเรา
อ๋อ
น้องๆที่จะมาร่วมพูดคุยและจะมาทำอาหารกับเรานี่ก็ไม่ธรรมดานะฮะ
ครับ
สายเต้นสายประกวดเลยนะครับ ต้องบอกว่านี่มาจากการประกวดรายการ Project Alpha ครับ ไปพบกับน้องฮง น้องวิลเลียมนะฮะ จากวงไลแคนครับ
เอ้าวิลเลียมเคยนุ่งโจงไหม
ไม่เคยเลยครับ
นี่ครั้งแรก
ครั้งแรก
ครั้งแรกจริงๆนะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมนี่
ไปแล้ว
กลายเป็นผ้าถุงไปแล้วตอนนี้
โอเคฮงอ่ะเคยใส่ไหม
ผมไม่เคยใส่เหมือนกัน
อ๋อเหรอ
อันนี้คือครั้งแรกเหมือนกัน
ครั้งแรกเหมือนกัน รู้สึกสบายดีครับแบบว่า
นอกจากอันนี้จะครั้งแรกแล้ว เคยเข้าครัวมาก่อนไหมสองคนฮงอ่ะ
ผมเคยเข้าอยู่ครับผมชอบทำอาหาร
อ๋อเหรอ
แต่ทำไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่
แล้ววิลเลียมอ่ะเคยเข้าครัวไหม
ไม่เคยครับ
ไม่เคย
ไม่เคยแบบทำอาหารเลยจริงๆครับ
ไม่เคยทำเอาละยุ่งละทีนี้
ทำไมหน้าตาคุณดูซีดๆนะฮะตอนนี้คุณเจแปนนะ
แล้วรู้ป่าวว่าขนมจีบหมูโบราณทำมาจากอะไร
หมูโบราณครับ
ถูกแล้ว
ก็ถูกของน้องเขานะ ต้องมาถามต้นตำรับเขาดีกว่าพี่เท่ง
นะฮะวิทยากรที่จะมาสอนของเราในวันนี้นะครับ มาจากร้านขนมจีบอาเหลียงทรงวาดครับ พบกับคุณวาสนาบุญพรหม
สวัสดีครับ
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 น่ากินมาก
เดี๋ยวนี่คือหน้าตาของขนมจีบหมูโบราณ
ใช่ค่ะ
ร้านนี้มากี่ปีแล้ว
อ๋อ80 ปี
80โอ้โห
เพราะเราเป็นรุ่นที่ 4 ค่ะ รุ่นเหลนแล้วค่ะ
อ๋อเหรอ
ค่ะ
เหลน
ขนมจีบนี่มารุ่นอเหล่ากงค่ะ
แล้วหมูโบราณกับหมูปัจจุบันนี้มันต่างกันยังไงครับ
สูตรโบราณมันเราก็ต้องเอาเครื่องปรุงที่มันเดิมๆเลยไม่มีเปลี่ยนเลยค่ะ
ชิมได้ไหมครับเนี่ยไหนๆก็ไหนๆแล้ว
ชิมเลยค่ะจะได้ลอง
เป็นไงฮะ
ฮงลองเลย
เอาผมลองเลย
คำแรกเข้าปากคือหอมกระเทียมเจียวผมเป็นไงรสชาติ
อย่างก็คือหอมกระเทียมเจียวมากๆเหมือนมันเคี้ยวเพลินๆแบบกรุบกรับกรุบกรับตลอดเวลา
เหรอ เรียกมา
เอาจริงผมแบบกินขนมจีบมาเยอะพอสมควรแต่ว่าพอมากินร้านนี้มันแบบแตกต่างจริงๆนะแบบปกติมันจะหมูแบบเฉยๆอันนี้แบบมันมีแบบอะไรข้างในเต็มไปหมดเลยเราไม่รู้ด้วยว่ามันคืออะไรแต่ว่ามันอร่อยจริง
คิดว่ายากไหม
ผมคิดว่ายากเพราะผมไม่เคยทำอาหาร
ผมคิดว่ายากไหม
ยากฮะเพราะแบบสูตรโบราณมันค่อนข้างจะแบบว่ามีอะไรของเขาอยู่แล้วมันแบบทำตามยาก
โอเคไปดูวิธีทำขนมจีบหมูโบราณกัน
ครับ
พร้อมเชิญครับ
เมนูขนมจีบหมูโบราณที่สองวัยรุ่นเรียนไทยของเราต้องมาทำในวันนี้มาจากร้านขนมจีบอาเหลียงซึ่งตั้งอยู่บนถนนทรงวาด ร้านนี้เรียกได้ว่าเป็นร้านขนมจีบสูตรจีนแต้จิ๋วแท้ๆที่เปิดขายมานานกว่า 80 ปีสืบทอดกันมาจากรุ่นสู่รุ่นกันเลยทีเดียวครับ เราไปดูวัตถุดิบที่ใช้กันก่อนเลยครับ ก่อนอื่นนำมันแก้วมาปอกเปลือก จากนั้นนำมันแก้วไปหั่นเป็นชิ้นเล็กๆขั้นตอนต่อไปนำมันแก้วที่หั่นเตรียมไว้ลงไปผัดกับน้ำสะอาด เติมเกลือเล็กน้อยเพื่อเป็นการเพิ่มรสชาติ จากนั้นนำมันแก้วที่ผัดจนสุกไปกรองบนผ้าขาวบางเพื่อแยกเอากากของมันแก้วมาใช้ ต่อมานำไข่ไก่มาผัดลงในกระทะ จากนั้นปรุงรสด้วยเกลือและน้ำตาล นำไข่ที่ผัดจนสุกมาสับด้วยตะหลิวให้ละเอียด ขั้นตอนต่อไปคือการนำหมูติดมันมาสับให้ละเอียด จากนั้นนำต้นหอมมาซอย เมื่อเตรียมเครื่องเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ทำการผสมได้เลยครับ เริ่มต้นจากนำกากมันแก้วที่พักไว้มาผสมเข้ากับต้นหอมซอย น้ำตาลทราย ตามด้วยไข่ที่ผัดไว้ และเนื้อหมูสับ และใส่พริกไทยบดลงไปเล็กน้อยปรุงรสด้วยน้ำปลา แล้วนวดส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันจนเหนียว นำไส้ที่ได้มาห่อลงบนแผ่นแป้งขนมจีบ จากนั้นตั้งเตาให้ร้อน นำขนมจีบที่ห่อไส้แล้วมานึ่งในซึ้งแล้วปิดฝา ระหว่างที่เรารอขนมจีบสุกเราก็ไปเตรียมกระเทียมเจียวสำหรับโรยหน้าขนมจีบกันได้เลยครับ เริ่มต้นด้วยการนำกระเทียมไปสับจากนั้นตั้งกระทะจนน้ำมันร้อนและนำกระเทียมสับไปเจียวให้มีสีเหลืองทอง ถึงเวลาที่ขนมจีบของเราสุกแล้วก็พร้อมจัดเสิร์ฟ เพียงเท่านี้ก็จะได้เมนูขนมจีบหมูสูตรโบราณกันแล้วล่ะครับ
โอ้เป็นยังไงกันบ้างสองคนครับน้องฮงน้องวิลเลียม
โอ้ขั้นตอนเยอะมาก <laughs> แบบว่า ซับซ้อน
ขั้นตอนเยอะแต่ไม่เกินความสามารถของน้องแน่นอนครับเมื่อน้องๆทั้งสองทีมพร้อมแล้วก็ไปเริ่มทำกันได้เลยครับ
ค่ะ
เริ่มต้นขั้นตอนแรกต้องทำยังไงครับ
อ๋อต้องหามันแก้วก่อน
หามันแก้ว
ไป
เอาไปหาเลยเราอะได้ก่อนเลย
คนละ2ลูกครับหาให้เจอมันแก้ว2หัว
ทำไมคุณใส่มาเยอะจังอะ
อะไรนะ
คืออะไรพี่
เอาเลยเรามาทำมันเชื่อมกันไม่ใช่
เฮ้ยเจอ
เอามันแก้วมันแก้วมันแก้วลักษณะยังไง
อันนี้คืออะไรครับ
อ๋อนี่นะคะมันแก้ว
อันนี้คือมันแก้ว
เร็วๆเข้าเลยใช่แล้วเร็ว
อดี
คนละ2หัว
ได้แล้วได้แล้ว
2หัวค่ะ
2หัวนะครับแม่บอกคนละ2หัวขั้นตอนต่อไป
คือการปอกเปลือกค่ะ
ปอกเปลือกมันแก้วครับ
ค่ะ
หนูไปเอามีดปอก ไหนเอามีดมา นี่จะมาฟันคอใครเนี่ย ลองดูลองเอาใหม่ลองเอาใหม่
ฝั่งหานี่เฮ้ยนี่ฝั่งของน้องฮงนี่เขานำหน้าแล้วนะครับเริ่มปอกไปแล้วนะ
อ๋อ โอ้โหเดี๋ยว สงสัยเนื้อไม่อยู่แล้วเนื้อนะฮะ
ค่อยๆใจเย็นใจเย็นปึ๊บจัดนี่ พออันใหญ่สุดปุ๊บเอาเล็กสุดเลย หนูปอกเป็นไหม
ไม่เป็นครับ
ไม่เป็นเหรออ่ะหนูลองปอกดูลูก สุดท้ายแล้วพี่ขอให้เหลือเนื้อด้วย เอาเปลือกออกอย่างเดียวนะเฮ้ยมันเหมือนจะลอกได้ เห็นป่ะแสดงว่าเราแค่เปิดหัวแล้วเราก็ อุ้ย
โอ้จีเนียส
วิลเลียมโอ้พระเจ้าโอ้พระเจ้าวิลเลียมโอ้นายแน่มากโอ้พระเจ้า
โอ้โห เมาหัวเบ้อเลยเหรอครับนี่ฮะ
เฮ้ยเอาแล้วฝั่งนู้นเขาไปแล้วนะ
เขี่ยทิ้งเลย
น้องฮงดูคล่องเลยเนี่ย
นั่งเลย
เสร็จกันแล้วอ่ะ
พอได้มันแก้วได้ทำอะไรต่อ
อ๋อสับเลยค่ะหั่นแล้วก็สับเป็นลูกเต๋าสับละเอียดเลยค่ะ
สับละเอียด
ค่ะ
สับจากเต๋าก่อนแล้วละเอียด
ค่ะต้องหั่นเป็นเต๋าก่อนนะคะเพราะว่าอย่างนั้นมันสับละเอียดลำบาก
หั่นเป็นลูกเต๋าต้องใช้ลูกตัดอ่ะ
ค่ะ
แบ่งอีก
เอามีดอันที่หนูหยิบมาเมื่อกี้เอามาเอามีดอันที่หนูหยิบมาเมื่อกี้ อันไหนที่หนูหยิบมาเมื่อกี้ ปั๊บนี่แหละอันเนี้ยได้ใช้แล้ว
นี่นะพี่
ใช่ครับเดี๋ยวแบ่งก่อนแบ่งก่อน แบ่งเสร็จปุ๊บ สับ
ละเอียดนะครับ
สับเป็นเป็นลูกเต๋าอะละเอียดละเอียดสับ
ฝั่งน้องฮงนี่คือดูช่ำชองมาก
เทมเขา professional
โอ้
สุดยอด
สับได้ยังลูกหั่นเต๋าแล้วก็สับละเอียดเลยลูก
โอ้โห
ครับมาโอ้
ช้าๆนะ
เหมือนลาบหมูละลูกสับเลย
ค่อยๆค่อยๆละเอียดเอาละเอียดอย่าเพิ่งท้อสิอย่าเพิ่งท้อสิ อย่าเพิ่งท้อ
อ้าว แล้วใจคอเราจะนั่งดูใช่ไหมเหรอ
พวกผมกำลังตกใจอยู่เพราะผมละเอียดมาก
เขาเป็นกำลังใจ
ผมไม่สามารถทำได้
ไม่แน่ใจแล้วใครเป็นคนทำใครเป็นผู้ช่วยนะฮะฝั่งพี่เท่งนะครับ
โอเคแล้วได้แล้วเราเนี่ย
ได้แล้ว
ว่ามันได้แล้วแหละ
อะไรนะ
มันได้ยัง
เอ้ยได้แล้วได้แล้ว
ขั้นตอนต่อไปอุ้ยฝั่งนี้ฝั่งพี่เท่งไปแล้วฮะ
ไปแล้วค่ะเรียบร้อย
ขั้นตอนต่อไปทำอะไรต่อครับแม่
อ๋อนี่ต้องผัดมันแก้วแล้วค่ะ
ผัดมันแก้ว
ใช้ผัดมันแก้วค่ะ
ยกเขียงเลย เฮ้ยความเขียงเลย เอาไอ้ตะหลิวมา ตะหลิว
ได้ครับ
ใส่เลย
ใส่เลย
ทางด้านฝั่งน้องวิลเลียมก็ได้นำมันแก้วลงกระทะตามมาติดๆเลยละครับ
ต้องต้มไว้นานเท่าไหร่นะฮะ
ต้มพอเห็นมันแก้วขาวกว่าเดิม
พอเปลี่ยนสีมันขาวมากขึ้นมันซีดขึ้น
ขาวทั่วเลยก็ใช้ได้
แม่จ๋าแล้วพอเอามันแก้วไปผัดมันต้องใส่อะไรเพิ่มไหมจ๊ะ
อ๋อเกลือนิดหน่อย
เกลือ
เอาใส่
ไปเอาเกลือมา
ใส่เกลือด้วยค่ะ
รู้จักเกลือไหม
มาตักเกลือตักเกลือ อ้าวอันไหนคือเกลือล่ะ
ชิมเลยลูกชิม
ขาวเหมือนกันซะด้วย
อ้าว
อันนี้หรือเปล่าเกลือ โอ้โหนี่สะอาดเลยเขาไม่เอาช้อนเข้าปากไม่ใช่ใช่ไหมฮะนั่นน้ำตาล นี่ความน่ารักของน้องเขาไม่เชื่อรายการเขานึกว่าเป็นแป้งมัน
อันนี้แหละถ้าหยีคือเอามาเลยเค็มไหม เค็มตักมาเลย
เอาเท่าไหร่พี่
นิดนึง
นิดนึงนิดนึง
นิดเดียวพอแม่
เยอะ
เยอะไปเยอะไป
เยอะไปมา
เยอะไป
ได้ไหมครับอย่างนี้ได้ไหมฮะ
โอเคค่ะ
ได้
หนูใส่เลย เยี่ยมนั่ง
หงมาครับ
อันไหนเกลือฮะ
เราต้องมีวิธีพิสูจน์ น้องหงชิมแล้วเป็นไงครับ
อร่อย
ได้ใจครับเค็ม
อย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ได้ไหมครับ
ถูกแล้วครับ
ประมาณนี้ไป
เดี๋ยวหนูไปเตรียมเครื่องอันต่อไปต้นหอม
ต้นหอม
ต้นหอมลักษณะเป็นยังไง
เป็นยาว
ๆยาวๆสี
สีเขียว
ดีมากดีมากวิลเลียม
ผสมกับสีขาว
ผสมกับสีขาวตรงไหนขาวตรงไหนเขียว
ข้างล่างเขียวข้างบนขาว
ใช่เปล่า ไปดูสิไปดู
นี่มันสีข้างล่างขาวข้างบนเขียวหมดเลย
ข้างล่างต้องอะไร
เขียว
ข้างล่างต้องเขียว
นี่ไง
ไหนลองความดูดิความ
นี่
อันนี้แหละอันนี้แหละอันนี้แหละเอามา
เอามาอีกลูกแค่นี้ไม่พอลูก
ไม่พอไม่พอวิลเลียม
อีก5 ต้น
สุดยอด
ครับ
หัวใจจะวายตอนนี้แหละ จะเอาหอมนะครับอันนี้
นี่คือต้นหอมป่ะฮะ
อันนี้หอมแดงครับ
แล้วหอมมันไหนอีกคะไม่หอมกี่แบบคะ
อันนี้ป่ะฮะ
อ๋อถูกต้องแล้ว
นี่
กับหอมต้นหอม
ทีเดียวปึ๊บให้ขาดใช่เล็กๆเล็กๆเล็กกว่านี้
ขั้นตอนต่อไปคือเอามันแก้วที่ต้มแล้วไปล้าง
น้ำเปล่าค่ะ
ให้สะอาดครับ
ตะแกรงล้างเสร็จเทใส่ผ้าขาวเลยลูก
เราต้องบิดออกเลยปะ
ใช่ อ้าว ไม่ห่อเงี้ยนี่
ว้า
บิดน้ำออก
ทางด้านฝั่งพี่เจแปนก็ได้ทำการบิดน้ำออกจากมันแก้วแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปคืออะไรครับแม่
หนูเตรียมหมูหรือยังคะ
ยังครับ
หมูต้องเลือกหมู ติดมันเนาะลูกแล้วก็เอาไปหั่นชิ้นเล็กแล้วก็สับละเอียดครับ
เนื้อหมูติดมัน
เนื้อหมูติด
ยกมาก่อนเลย
ค่ะ
เลือกยังไงล่ะเนี่ย
ไม่ต้องกลัวมันเจ็บ
ไม่ผมเลือกไงอะผมไม่เคยไปจ่ายตลาดอะ
ก็เอามาก่อนแล้วมันเลือกที่นี่
เอามาก่อนสักชิ้นนึง
ไอ้ฝั่งนู้นเสียงดังเลยนี่
ไม่ใช่แล้วโมโหดิ
แม่น้องฮงเลือกหมูอย่างพิถีพิถันเลยนะครับสงสัยงานนี้จะต้องชนะแน่นอนครับ
หนูยกไปเลยดีกว่าว่าลูกแล้วก็ไปหั่นตรงนู้นเลยครับก้อนหนึ่ง
มี prop ด้วยพี่แปนนี่
ไม่ครับทำอะไรต่อ
ขั้นตอนนี้หนูต้องเลือกไข่นะลูกเอาสักสี่ฟองก็ได้
สี่ฟอง
สี่ฟอง
ตั้งกระทะยังคะ เอาน้ำออกจากกระทะนะคะ
ได้ครับ
กระทะเปล่าๆเลยไม่ต้องใช้น้ำมันนะคะ
ทำไมเขาเสร็จไวจังเลย
อะไรนะ
ทำไมเขาไปสับเสร็จแล้ว
เขาช่วยกันไง
เราก็ช่วยกันนะพี่
โอ้ช่วยได้เยอะเลย อ้าวสับเลย
จะได้เร็วๆจะได้ทันเขาเร็ว
ๆสับถูกต้องถูกต้อง ดีมากกำลังแขน มีเท่าไหร่ใส่ไม่ยั้ง เกลียดใครเกลียดใครสับ อันนี้นึกถึงใคร
นึกถึงพี่ครับ
เราทีมเดียวกัน
พี่ที่บ้าน
อ๋อพี่ที่บ้าน
เอ้ยไอ้หลังโน้นน่ะ เบาๆเสียงหน่อยลูกจะนอน
ใช่ สับถูกต้องถูกต้อง ดีมากทีมเดียวกันสลายไป
ไข่ต้องใช้กี่ฟอง
4 ฟองพอค่ะ
4 ฟองครับโอ้โหค่อยๆลูก4 ฟองครับ
4แล้วครับ
โอเค
หาภาชนะหาภาชนะไง
ระวังหน่อยนะครับน้องวิลเลี่ยมเดี๋ยวไข่จะแตกเอานะครับ
โอเค ผมตอกมือเดียวก็ได้
จับถ้วยไว้
โอ้โหจะโชว์ skill ตอกมือเดียวแล้วครับ นี่
เปลือกลงไปข้างใน
อันนี้เนี่ย พี่เมฆจะโชว์นะ เดี๋ยวจะหาว่าเฮ้ยผู้ใหญ่รังแกเด็ก
มือตอกไข่ประจำตำบล
และช่วยพี่อ่ะ เอาเปลือกออกด้วย
ต้องใส่อะไรเพิ่มไหมฮะ
อ๋อหนูต้องปรุงรสกับเกลือน้ำตาลลูกเพื่อให้มีรสชาติกลมกล่อม
เกลือน้ำตาล
ใส่เยอะขนาดไหนครับ
ไม่เยอะค่ะเพราะว่าไข่เราน้อยเราก็ใส่ปริมาณแค่ปลายช้อน
น้ำตาลก่อนน้ำตาลเมื่อกี้เราชิมไปแล้ว
ครับ
นี่น้ำตาล
โอเคเอาออกอีกเอาอีกลูกเอาออก
เยอะไปเยอะไป
ครับเอาออกเอาออก
เอาออก
พอ เกลือนิดนึงนิดนึงน้อยกว่าน้ำตาลน้อยกว่าน้ำตาลครับ ลงไปเลยครับ เดี๋ยวตีแล้วก็เอาลงกระทะเลยลูกกระทะต้องแห้งนะ
เอาลงเลยไหมฮะ
ลงเลย
ไม่ฮะต้องสุกแค่ไหน
สุกให้เป็นไข่เจียวเลยลูกเหมือนไข่เจียวเลยค่ะ
เบาๆลูกจะนอน
มาปรุงเกลือกับน้ำตาลครับวิลเลียม
จำได้ไหมไอ้ไหนเกลือน้ำตาลจำได้ไหมลูก
อันนี้เกลือน้ำตาล
โอ้ยเอาเลยต้องดูให้ดีนะ
ลองตักให้แม่ดู
โอเค
เอานี้เลย
อันนี้อันนั้นปลายช้อนครับ
เกลือปลายช้อนโอเค
ตีไข่ก่อนลูกตีไข่เร็วเร็วเร็ว
โอ้ตั้งใจมากรอด
หกแล้วระวังหกระวังหกเอากระทะ
ที่ภาชนะ
ได้
เอาไข่ลงเลยใช่ไหมครับลงกระทะลงกระทะไม่ได้ลงตะหลิว
ครับ
คน รอก่อนรอก่อนรอก่อน
กลิ่นหอมแล้วยังไข่หอมแล้วใช้ได้แล้ว
ถ้าไข่ออกหอมแล้วได้ครับ
ช่วยเลย น้องได้ยังตักใส่เลยตักใส่ยังไงต่อขูดอ่ะพี่
ไข่เสร็จแล้วทำอะไรครับแม่
เตรียมตัวผสมแล้วสิอย่างเงี้ย
อันดับแรกอะไรครับ
มันแก้วที่เตรียมเสร็จแล้วค่ะ
มันแก้ว
ครับ
ปั๊บพับ
มันแก้วลงแล้วครับ
มันแก้วลงเราต้องกดก่อนนะกดให้ราบไปเลย
ผมต้องกดไงใช้มือกด
กดให้มันเรียบเรียบเรียบอย่าให้มันหนา อย่าให้มันหนาอย่าให้มันหนา
ต่อด้วยต้นหอมลูกที่หั่นไว้
ต้นหอมโรยใช่ไหมครับ
ครับ
โอเคฮะ
ฟ้า
หอม
ว้าว
เกลี่ยเกลี่ยค่ะเกลี่ยให้ทั่วเลยค่ะ ทั่วหน้าเลย
อะไรต่ออะไรต่อฮะ
ต่อด้วยน้ำตาลครับ
มีอัตราส่วนไหมครับ
มีประมาณช้อนครึ่งครับ ครับ
โอเคฮะ
แล้วก็ไปโรยแล้วก็เกลี่ยเต็มเลยนะครับ
น้ำตาลนะฮะ
เอาน้ำตาลเกลี่ยให้ทั่วเลย
เอาต้นหอม
โรยใช่ไหมครับ
โรยโรยโรย โรยทั่วหน้า โอเคพอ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 ดูนี่สิไปดูเขาทำไมล่ะ แล้วก็เกลี่ยเกลี่ยให้มันทั่วๆน้ำตาล
ช้อนหนึ่ง
ช้อนเต็มๆอย่างนี้ไหม
เกลี่ยครับเกลี่ย
โรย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 
ครับ
โอเค
โรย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 
ต่อด้วยไข่ที่เตรียมไว้ครับไข่เจียวครับ
ไข่ครับ
เจียวโรย
โรยเลยครับ แล้วก็เกลี่ยเกลี่ยเลยครับ
เอาน้ำหนัก
ลงไข่แล้วไงต่อครับแม่
หมูครับหมูสับไว้ครับ ไข่เทเลยครับ
เลย
ครับหมดเลยครับเอาแล้วเอาเกลี่ยแล้วครับเกลี่ย
เกลี่ยไข่
ต่อด้วยหมูครับผม
หลังจากไข่แล้วหมูทั้งหมดเลยไหมฮะเยอะไปไหมครับได้นะ
ครับ
ก็คือขยุ่มเลยไหมฮะ
ยังครับยังไม่ได้ใส่พริกไทยกับน้ำปลาครับ
ต้อง
พริกไทยกับน้ำปลา
ต้องพริกไทยโรยก่อนนะหนูตักไปสักครึ่งช้อนแต่หนูต้องไปบดเองนะหนูต้องไป ตำก็ได้ลูกทุบก็ได้ลูก
ได้ไปเลย
ตื่นเต้นแล้วตื่นเต้น
พอแล้วลูกไปตำเลยครับ
เท่านี้เลย
ตำเลยครับ
ใส่ในนี้ เฮ้ยเป็นนี่หว่า เฮ้ยเรารู้ได้ไงเราต้องเอามือป้องตรงนี้
เดี๋ยวมันกระเด็นไง เฮ้ย
ไอ้หนุ่มนี่เก่งนะไอ้หนุ่มเนี่ย
พริกไทยเสร็จแล้วไงต่อฮะ
พริกไทยโรยลงหมูสับเลยครับ
โรยใส่ในหมูสับเลย
เอาละเอียดขนาดไหนครับแม่
พอแล้วครับได้แล้ว
พอแล้ว
ครับโรยเลยครับ
โอ้ยยังไม่เห็นเลยเนี่ย
เทเลย โอเคจบ
เอามาใส่น้ำปลาอีก
เอายกมาเลยลูกยกมายก
ยกไปโรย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 
แล้วไปนวดไปตีให้มันเหนียวหนึบ
เอาเลยพี่สองมือเหรอ
มือเลยเอามือเดียวจับ นั่นแหละแล้วก็นวดให้มันเข้ากัน
อันนี้น่าจะเป็นปลาไหมฮะ
ครับอันลองตักขึ้นมาก่อน
ช้อนหนึ่งใช่ไหมฮะ
ตวงให้แม่ดูครับ
โอเค
พอไหมครับ
เอาแล้ว
โรยไปเลย
ครับโรยแล้วก็ นวดจนเหนียวมันทอดมันนะลูก
แม่ต้องบีบนานไหมฮะ
ต้องให้เหนียวลูก
ให้เหนียวเลย
เหนียวเหนียวหรือยัง
วิลเลี่ยมไปเอาแป้งไปเอาแป้ง
มาแล้วจานมาแล้วฝั่งนี้
เอากี่อันครับเอากี่แผ่น
ได้ประมาณ10 แผ่น
10 แผ่นครับ
หนูไปเผื่อไว้ลูก15 แผ่นหนูใต้มันจะไม่แข็งลูก
เอาไปเลือก10 อันที่นุ่มที่สุด
ครับ
ถ้าเกิดมันใหญ่เกินไปเราต้องตัดใช่ไหมครับ
ใช่
อ๋อขอบคุณครับ
ครับ
ครับผม
อันนี้ต้องเตรียมห่อแล้วครับ
ผมเอาอันนี้คือแป้งห่อใช่ไหม
ใช่ นั่นแหละนั่นแหละ
อันนี้ดีกว่า
ไปเลือกเอานะเอาที่มันไม่แข็งนะลูก
ได้ฮะ
พอแล้วลูก
แม่มีวิธีการแนะนำไหมครับว่าจะจีบยังไง
ใช่วิธีการแนะนำขนมจีบเนี่ยมันต้องใช้หลักการในการใช้มือแบบนี้พี่เท่ง
เดี๋ยวให้ฮงมาเรียนเดี๋ยวให้ฮงมาเรียน
อย่างนี้ฮะ
อย่างนี้อย่างนี้ นิ้วกลาง
แล้วก็เอาห่อไว้อย่างนี้
เปลือกไว้ตรงนี้ลูก
โอ้เอาแป้งไว้ข้างบน โอ้โหฝั่งนี้เขาดูแบบ นิ่ง เรียบง่าย
เข้มมากครับ
ชำนาญ
โอ้โหเก่งมากเลยครับจะได้กินขนมจีบอร่อยแล้ว
โอ้โหอันนี้ดูชาววังมาก อันนี้ดูขมักเขม้นมาก
แม่ครับทำไงต่อฮะ
เสร็จเป็นลูกก็ยังครับ
เสร็จแล้วฮะ
นึ่งให้สุกก่อน
ได้ยัง
ได้แล้วแล้วก็หอมนึ่ง
เปิดฝา
ปิดเลยครับอันนี้รอเท่าไหร่ฮะ
15 นาทีครับ
15 นาที
เอาเลยฮะ
ตอนนี้น้องๆทั้งสองทีมก็เริ่มทำกระเทียมเจียวซึ่งเป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วล่ะครับ
คือนะ
เอาเลยฮะ
ตักที่เหลือมาใส่มา
ฝั่งพี่เท่งน้องฮงเสร็จไหมครับ
เสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วงั้นขอชื่อเมนูหน่อยชื่ออะไร
บอกไปนี่คืออะไร
อันนี้คือขนมจีบหมูโบราณเท่งฮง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 
1 2 3เฮ้ย โอเคนะ
เป็นไงครับเป็นไงครับ
โอ้โห หมูกระเด้งเลย
เหลือแต่แป้ง แบนครับ
เอ้ยไอ้นี่จะใช้ได้เนี่ย โอ้โห ร้อน
อ้าวแล้วฝั่งนี้ครับพี่เจแปนน้องวิลเลียมเสร็จไหมเอ่ย
เสร็จเรียบร้อยครับผม เมนูของเราชื่อ จีบได้มะนอง
ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับกับเมนูขนมจีบหมูสูตรโบราณของทั้งสองทีมหน้าตาออกมาใช้ได้เลยทีเดียวแต่รสชาติจะเป็นอย่างไรกันบ้างไปดูกันได้เลยครับ
เรียบร้อยแล้วเมนูขนมจีบหมูโบราณคุณวัฒนาครับ อันดับแรกเลย ดูที่หน้าตาก่อน
ครับ
เป็นไงครับ
หน้าตารู้สึกว่าฝั่งนี้หล่อเนาะ
แต่นี้ล้อหล่อ
ล้อหล่อ
อ่ะต่อไป วัฒนา รสชาติ
อยู่ที่รสชาติเนาะ
ต้องลุ้นแล้วล่ะ
ลุ้นแล้วเนาะ
ครับ
เริ่มจากอันนี้ขนมจีบลูกครึ่งนะ
โอ้โหนี่เป็นไง
สั่งขนมจีบได้เป็นแถมแบบห่อหมกด้วย
ครับ
รสชาติใช้ได้กลมกล่อมเลย
ผมบอกแล้วผมมาที่รสชาติ
เห็นไหมกลมกล่อมกำลังนัว
ไม่เค็มไม่เปรี้ยวไม่หวานไม่พอดีครับ
โอ้โหนานเลย
นาน
นานจริง
ลูกใหญ่อ่ะ
ผมแนะนำให้ลูกเล็กเลยฮะ
ข้อดีคือเต็มปากเต็มคำลูกใหญ่อันนี้คือดูพอดีคำ
อุ้ยทำไมตูดรั่วฮะอันนี้
โอ้ลูกเล็กตูดรั่ว
ตูดรั่ว
รั่วนิดนึง
ตาดีเราเนี่ยฮะ
นึ่งนานไปนิดนึง
โอ้
มันก็จะทำให้แป้งมันหลุด
อ๋อ
เป็นคนเปิดเผยอยากให้เห็นไส้ใน
ใช่ครับโอเคเนาะ
ครับ
ฝั่งนี้ออกหวานนิดนึง
จีบเมืองเพชรไงไหม
ต้องรสหวานนิดนึง
ไม่เปลืองน้ำตาล
แต่ก็อร่อยเหมือนกันค่ะ
แล้วแต่คนถ้าคนชอบหวานจะไปทางด้านนี้
ร้านนี้
อันนี้จะเป็นร้านฮงเท่งเท่งฮง
ใช่อันนี้ก็กลมกล่อมออกพริกไทยนิดนึงจะสามารถคนจะชอบพริกไทยแหละ
โอ้อันนี้ใครชอบพริกไทยมาทางนี้
อันนี้ก็อร่อยแต่ออกหวานนิดนึงใช้ได้เหมือนกันค่ะ
เฮ้ยสูสีนะเนี่ย
สำหรับคนยุคนี้
ได้ค่ะ
ติดหวานภาคกลางชอบ
รสชาติคล้ายๆของเราเหมือนกันนะ
เฮ้ยอ้าวคำนี้อ้าว
จริงๆด้วยนะเรื่องจริงนะนี่
ใกล้ของคนขายเลยอ๋อแล้วนี่ยิ่งจิ้มจิ๊กโชว์ยิ่งเค็มๆนี่คือ
พอดีเลยเป๊ะ
คุณวัฒนาครับ
ครับ
คะแนนเต็ม10ให้ ฝั่งนี้เท่าไหร่ครับ
7ครับ
7คะแนน7คะแนนว่ามากโขแล้วเฮ้ยดีใจที่7คะแนนเนี่ย
เขาดีใจจริงไหมเนี่ย ดีใจจริง
แล้วจะอีกปีให้พี่ให้4ฝั่งร้านเท่งฮง
8
แต้มเดียว
แต้มเดียวอ่ะ
เฉือนกันใกล้เคียง
อันนี้ใกล้เคียงของที่ร้านมาก
แสดงว่าฝั่งของน้องฮงชนะไปให้แม่
ทำไมครับ
ร้องให้น้องฮงเลย
เฮ้ยผมได้เหรียญด้วยเหรอ
ได้เหรียญ
โอ้เก่งมากครับ
โอเค
โอ้
ครับผม
ขั้นตอนไหนที่ทำยาก
ขั้นตอนไหนที่ทำยากผมว่าหั่นมันแก้ว ผมหั่นเนื้อออกมาเยอะมาก
วิลเลียมล่ะ เป็นไงบ้างยากไหม
เอาจริงยากมันเป็นสิ่งที่แบบเราไม่คิดว่าต้องมาทำเองอย่างเงี้ยใช่แล้วก็
ใช้ฝีมืออย่างเดียวเลย
ใช่ใช่ครับก็ปกติก็ไม่ได้ทำอาหารอยู่แล้วแต่นี่เป็นครั้งแรกก็รู้สึกว่าเป็นสิ่งที่ยากแล้วก็เราก็ทำได้และก็ถือว่าทำได้แล้วกันก็รสชาติโอเคก็ถือประสบความสำเร็จแล้ว
แต่ถ้าอยากไปกิน
ครับ
ต้นตำรับเลยไปที่ไหนครับ
ท่าน้ำราชวงศ์นะคะตรงหัวมุมทรงวาดพอดีค่ะ
โอ้โหวันนี้สนุกสนานหลากหลายรสชาตินะฮะอย่างที่บอกนี่คือเมนูโปรดของใครหลายๆคนนะครับไม่เห็นวิธีการทำแล้วต้องขอขอบคุณจริงๆนะครับคุณแม่วาสนาบุญพรหมครับขอบคุณนะครับ จากร้านเด็ดของเรา
อ่ะอยากให้วัยรุ่นคนไหนมาเรียนรู้เรื่องอะไร
ครับ
ผมสามารถเข้าไปคอมเมนต์ใน Facebook YouTube รายการคุณพระช่วยได้ครับผมนะฮะ
ผม
พักกันสักครู่ครับแล้วกลับมาครับผมคุณพระช่วย